สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 วันนี้พบกับคุณครูเก่งนะคะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดรานาบุญน้อมหงเสด็จอุปถัมภ์ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอยู่บ้านวันนี้เด็กๆทำอะไรบ้างคะ มาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ วันนี้คุณครูมีภารกิจในวันนี้ของคุณครูก็คือ คุณครูจะต้องไปตลาด เพื่อไปซื้อ ขนม ฝรั่ง และขนุนค่ะ วันนี้คุณครูหิวมากเลย เด็กๆคะ คำที่คุณครูพูด ตลาด ขนม ขนุน และฝรั่ง เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า คำเหล่านั้นเป็นคำอะไร คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ระหว่างคิดไปฟังเพลงกันไปดีไหมคะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากอักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่ อ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
ฟังเพลงกันเพลินเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆตอบคุณครูได้หรือยังคะว่าคำที่คุณครูให้เด็กๆคิดคือคำอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ อักษรนำค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อักษรนำคืออะไร และเราจะสังเกตได้อย่างไร วันนี้ครูเก่งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอักษรนำกัน เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
อักษรนำ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง คือ ขอไข่ ชอชิง ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ หอหีบ หรืออักษรกลาง คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง พยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเดี่ยว งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา และวอแหวนค่ะ แล้วประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียง พยัญชนะตัวแรกจะออกเสียงอะ กึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอนำ และคำที่ใช้อนำมีอยู่4คำ คือ ยา อยู่ อย่าง อยาก
ต่อไปเป็นตัวอย่างอักษรนำ เรามาฝึกอ่านอักษรนำพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ขนุน ขนุน มีขอนำสะกดว่า ขะ หนุน อ่านว่า ขนุน
ฉลาม ฉลามมีฉอนำสะกดว่าฉลาม อ่านว่าฉลาม ถลอก ถลอก มีถอนำ สะกดว่าถลอก อ่านว่าถลอก ผลิต ผลิต มีผอนำ สะกดว่าผลิต อ่านว่าผลิต ฝรั่ง ฝรั่ง มีฝอนำ สะกดว่าฝรั่ง อ่านว่าฝรั่ง สมิง สมิง มีสอนำ สะกดว่าสะหมิง อ่านว่าสมิง จมูก จมูก มีจอนำ สะกดว่าจะมูก อ่านว่าจมูก ตลาด ตลาด มีตอนำ สะกดว่าตะลาด อ่านว่าตลาด องุ่น องุ่น มีอนำ สะกดว่าอะงุ่น อ่านว่าอะงุ่น ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ หยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด ให้นักเรียน หาคำที่เป็นอักษรนำจากประโยคที่คุณครูได้กำหนดดังต่อไปนี้ แล้วคัดลงสมุดค่ะ ไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นบัญชีคำพื้นฐาน 1. ตะเลิด 2. สนิทสนม 3. ขยับขยาย 4. เฉลิมฉลอง 5. สละสลวย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัด อักษรนำถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ คุณครูเห็นความตั้งใจของเด็กๆวันนี้เลยให้คะแนน 10 ดาวกันเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านตามคุณครูจากบัญชีคำพื้นฐาน และคัดด้วยตัวบรรจงสวยงามลงสมุด ครูเก่งเชื่อว่าทุกๆการทบทวน การฝึกฝนทุกๆวันทำให้เด็กๆนั้นเก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ในวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ